ชุมทางดาวทอง
ติ๊กสุชัญสินีประดิษฐ์นักร้องอิสระโปรไฟล์สุดยอดเสียงดีลีลาสุดเจ็บไปเอาใจช่วยเธอกันเลยดีกว่าครับ
ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย รอบนี้ติ๊กทำเต็มที่แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ
ทบทวนนิดนึงตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้าง
ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ร้องเพลงอยู่ค่ะ
ร้องเพลงอยู่
ร้องที่ผับเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ร้องที่ผับเหมือนเดิม
ค่ะ
เป็นคนพูดเนอๆนะ
เป็นคนประจวบไง
อ่าแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการร้องตอนร้องไม่เหน่อเหน่อเฉพาะตอนพูด
ค่ะ
ตอนพูดเท่านั้นเอง
อ๋อใช่
เอาเพลงอะไรมาสู้นี่รอบสองสำคัญมากชีวิตนี้
ช้าเร็ว
เพลงเร็วค่ะ
เพลง
แต่งงานกันเถอะ
โอเคเมื่อไหร่อะ
เฮ้ย ไม่ได้ถาม
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบว่ารักว่าชอบเธอมากลักนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะจ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเซอร์ซึมเมอยังเคยที่โทอายน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน ทุกนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนต้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจทุกคนผมอยากให้ทุกคนนั้นมีโอกาสได้เข้ารอบชิงซึ่งสำคัญมากในชีวิตนี้
เอาก่อนเลย
ขออนุญาตจากบนเวทีก่อนซึ่งวันนี้พี่หมูครับในฐานะที่พี่อะเรียบเรียงเสียงประสาน
จุดเสียน้องติ๊กเลยนะ
ค่ะ
เสียงสูงถ้าน้องติ๊กเพิ่มพลังเสียงสูงดันไปอีกหน่อยนะจะฟังลื่นมากนะแต่ภาพรวมสวยงาม
เสียงสูงบางไปนิดนึง
อาจารย์เรืองยศ
น้องเขาดูดี แต่ถ้าจะไปอัดเสียงเป็นนักร้อง ต้องไปเรียนอีกเยอะ ความเป็นศิลปินยังขาดอีกเยอะครับ
ขอบคุณค่ะ มอบให้ด้านนู้นเลยค่ะ
มอบให้คณะกรรมการด้านนี้นะ
เชี่ยวชาญ
ต้นแบบเขาร้องนิ่มเขาร้องแบบอ้อนวอนนะหนูร้องกระชักกระชักไปหน่อยแต่ว่าแก้วเสียงสำเนียงเสียงแกร่งมีพลังก็ขอให้
โชคดี
เนื้อเสียงดีนะครับลีลาการแสดงก็ดีแต่ว่าในเพลงนี้เนี่ยเวลาเราเล่นโน้ตแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ตรงอาจจะขาดความเข้าใจนะครับถ้าได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจะดีขึ้นครับ สู้ต่อไปครับ
พี่มองดูว่าเหมือนหนูร้องร้องรอบนี้เกรงกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วหนูสบายสบายแล้วก็มันออกมาจาก inner การร้องแต่ละคำแต่ละคำอันนี้เหมือนแบบจะฝืนจะยิ้มก็ไม่ยิ้มจะปล่อยให้สนุกก็ไม่สนุกแต่ว่าภาพรวมๆแล้วหนูก็ทำออกมาดีค่ะ